จ้า คลิปนี้กะแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกคนจ้า เฮงๆ ปังๆ เจอกับยายออมักม่วนคลิปหน้าเนาะจ้า ส่องมาตรงนี้ก็สดชื่นเนาะจ้า เวลายายออแบบว่า เดินยามแลง เดินยามเช้า เกษตรกรมือใหม่ คือบ่ถูกแดดจ้ะ เพราะว่า เวลายายออแบบว่า เดินยามแลง เดินยามเช้า เกษตรกรมือใหม่ คือบ่ถูกแดดจ้ะ เพราะว่า ตานมก็ทำความสะอาดไปเนาะ ดอกบัวเนาะจ้ะ กำลังบานเบ่งงามเลยจ้ะ คล้ายๆ กับเนาะจ้ะ ส่องมาตรงนี้ก็สดชื่นเนาะจ้ะ เวลายายออแบบว่า เดินยามแลง เดินยามเช้า วันนี้แดดร่มลมตกกะ มาตัดอีกรอบ ดอกบัวงาม มันกำลังงาม เวลายายออแบบว่า เดินยามแลง เดินยามเช้า ยามแดดอ่อนๆ จ้ะ เช้าบ้าง แลงบ้างเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดเล่นไปเนาะจ้ะ หน้าบ้านเจ้าของบ่ได้ฟ้าวจ้ะ เกลี้ยงเลยจ้ะ ฝีมือตาม พอดีหน้าบ้านรกๆ เนาะจ้ะ เราตัดวันนั้นก็บ่ทันได้เกลี้ยงเนาะจ้ะ งาม พอดีหน้าบ้านรกๆ เนาะจ้ะ เราตัดวันนั้นก็บ่ทันได้เกลี้ยงเนาะจ้ะ งาม พอดีหน้าบ้านรกๆ เนาะจ้ะ เราตัดวันนั้นก็บ่ทันได้เกลี้ยงเนาะจ้ะ งาม พอดีหน้าบ้านรกๆ เนาะจ้ะ เราตัดวันนั้นก็บ่ทันได้เกลี้ยงเนาะจ้ะ เวลายายออแบบว่า เดินยามแลง เดินยามเช้า นมคนขยันจ้ะ เวลายายออแบบว่า เดินยามแลงเดินยามเช้าดอกบัวเนาะจ้ะ กำลังบานเบ่งงามเลยจ้ะ คล้ายๆกับจ้ะสวัสดีจ้า งามจ้ะเพื่อนๆ ทางหนึ่งจ้ะเพราะว่ายามเป็นเฮาก็ได้เฮ็ดกิจกรรมเนาะจ้ะ เหมือนตั้งนาฬิกาไว้เนาะจ้ะพอแลงมาก็ตกปุ๊บเลยเนาะจ้ะ เอาเนาะจ้ะส่องมาตรงนี้ก็สดชื่นเนาะจ้ะ งาม พอดีหน้าบ้านรกๆเนาะจ้ะเราตัดวันนั้นก็บ่ทันได้เกลี้ยงเนาะจ้ะ ตานมก็ทำความสะอาดไปเนาะวันนี้แดดลมลมตกกะ มาตัดอีกรอบดอกบัวงามมันกำลังจ้ะ เราบอกว่าเราตัดหญ้ายามใดฝนตกยามนั้น ฝนบ้านยายออจะตกแต่ช่วงแล้งเนาะจ้ะ ช่วงแบบเขานอนก็ดียะวันนี้แดดลมลมตกกะ มาตัดอีกรอบดอกบัวงามมันกำลังจ้ะ เราบอกว่าเราตัดหญ้ายามใดฝนตกยามนั้น ฝนบ้านยายออจะตกแต่ช่วงแล้งเนาะจ้ะ ช่วงแบบเขานอนก็ดียะ เฮายังอยู่ในกระทงเลยเนาะจ้ะ <laughs> เบิ่งได้จ้ะ เกี่ยงเลยจ้ะฝีมือตา อัปเดตหน้าบ้านยายออ ตอนนี้ตานม ได้ทำการ ตัดกลิ่นดอกบัวเนาะจ้ะ กำลังบานเบ่งงามเลยจ้ะ คล้ายๆกับจ้ะ เราบอกว่าเราตัดหญ้ายามใดฝนตกยามนั้น ฝนบ้านยายออจะตกแต่ช่วงแล้งเนาะจ้ะ ช่วงแบบเขานอนก็ดียะวันนี้แดดลมลมตกกะ มาตัดอีกรอบดอกบัวงามมันกำลังงาม พอดีหน้าบ้านรกๆเนาะจ้ะเราตัดวันนั้นก็บ่ทันได้เกลี้ยงเนาะจ้ะ ดอกบัวสวยงามเลยจ้ะกำลังบานสวยงามจ้ะ บัวหน้าบ้านเนาะจ้ะ กำลังบานสวยงาม อัปเดตหน้าบ้านยายออ ตอนนี้ตานม ได้ทำการ ตัด ตานมก็ทำความสะอาดไปเนาะ สะออนดอกบัวสวยงามเลยจ้ะกำลังบานสวยงามจ้ะ บัวหน้าบ้านเนาะจ้ะ กำลังบานสวยงามหนึ่งจ้ะเพราะว่ายามเป็นเฮาก็ได้เฮ็ดกิจกรรมเนาะจ้ะ เหมือนตั้งนาฬิกาไว้เนาะจ้ะพอแลงมาก็ตกปุ๊บเลยเนาะจ้ะ จ้ะ เราบอกว่าเราตัดหญ้ายามใดฝนตกยามนั้น ฝนบ้านยายออจะตกแต่ช่วงแล้งเนาะจ้ะ ช่วงแบบเขานอนก็ดียาวันนี้แดดลมล้มตกกะ มาตัดอีกรอบดอกบัวงามมันกำลัง เกษตรกรมือใหม่ คือบ่ถูกแดดจ้ะเพราะว่า พอดีหน้าบ้านรกๆเนาะจ้ะเราตัดวันนั้นก็บ่ทันได้เกลี้ยงเนาะจ้ะงามจ้ะเพื่อนๆ วันนี้แดดลมล้มตกกะ มาตัดอีกรอบดอกบัวงามมันกำลังดอกบัวสวยงามเลยจ้ะกำลังบานสวยงามจ้ะ บัวหน้าบ้านเนาะจ้ะ กำลังบานสวยงามเฮายังอยู่ในกระทงเลยเนาะจ้ะ <laughs> เบิ่งได้จ้ะ เวลายายออแบบว่า เดินยามแลงเดินยามเช้า พอดีหน้าบ้านรกๆเนาะจ้ะเราตัดวันนั้นก็บ่ทันได้เกลี้ยงเนาะจ้ะจ้ะสวัสดีจ้า จ้ะ เราบอกว่าเราตัดหญ้ายามใดฝนตกยามนั้น ฝนบ้านยายออจะตกแต่ช่วงแล้งเนาะจ้ะ ช่วงแบบเขานอนก็ดียามจ้ะเพื่อนๆ เวลายายออแบบว่า เดินยามแลงเดินยามเช้าจ้ะ เราบอกว่าเราตัดหญ้ายามใดฝนตกยามนั้น ฝนบ้านยายออจะตกแต่ช่วงแล้งเนาะจ้ะ ช่วงแบบเขานอนก็ดียามดอกบัวเนาะจ้ะ กำลังบานเบ่งงามเลยจ้ะ คล้ายๆกับงามจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ลาวบอกว่าลาวตัดหญ้ายามใดฝนตกยามนั้น ฝนบ้านยายอ้อจะตกแต่ช่วงแลงเนาะจ้ะ ช่วงแบบเขานอนก็ดียามแดดอ่อนๆจ้ะ เช้าบ้างแลงบ้างเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดเล่นไปเนาะจ้ะ หน้าบ้านเจ้าของบ่ได้ฟ้าวจ้ะ ดอกบัวเนาะจ้ะ กำลังบานเบ่งงามเลยจ้ะ คล้ายๆกับจ้ะ สวัสดีจ้า สะออน ยามแดดอ่อนๆจ้ะ เช้าบ้างแลงบ้างเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดเล่นไปเนาะจ้ะ หน้าบ้านเจ้าของบ่ได้ฟ้าวจ้ะ งามจ้ะเพื่อนๆ